ครับวันนี้วันนี้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์เราจะมาตามมาดูว่าลุงหนุ่ยพาไปขุดมันเลือดเลือดหมูครับ เดี๋ยวลุงหนุ่ยช่วยพาไปหน่อย
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับมาครับตามผมมาครับตามผมมาได้เลยได้เลยครับ
ลุงหนุ่ย มันก็ขึ้นอยู่ไหน
มันเลือดหมูนะ มันจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติในป่าก็ได้หรือจะเอาเราเราจะเอาหัวไปเพาะเองก็ได้แต่เราต้องดูเถาดูใบเป็นหลักนะเพราะมันยังมีหลายชนิดนะครับ
อ๋อ
นี่มาครับมาครับมานี่
มันจะเป็นเถานะแม่ลุงหนุ่ย
เป็นเถาเป็นเถาเป็นเถามันยังมีหลายประเภทครับมันนี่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 ครับอย่างนี้นะครับนี่ นี่คือนี่ครับ
อ๋อเถาเนี่ยเลยเถา
อย่างอย่างนี้เถาเราต้องใบใบนี้คือใบนี้คือลักษณะของมันเลือดเลือดเลือดหมูนะครับแต่ต้องดูเถามันมีมันแดงมัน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 มีหลายชนิดเนี่ยมันอย่างนี้นะครับมันเลือดเลือดหมูบางครั้งก็ขึ้นจากธรรมชาติได้
อ่า อ่า
เราเอาหัวมาฝังเองก็ได้นี่เพราะนะครับ
หนุ่ยลองขุดให้ดูดิ
เดี๋ยวจะผมวิธีการขุดนะครับวิธีการขุด
อ่า
เราอย่าไปขุดนะครับเวลาเวลาขุดเนี่ยอย่าอย่าไปขุดแรงๆไม่ได้นะครับบางทีมันโดเสียมมันจะเข้าเนื้อมันได้นะทำให้เสียรสชาตินะแล้วบางทีสูงเสียมมีสนิมสกปรกมากวิธีการขุดก็ค่อยๆเลาะนะครับ นี่ดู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 เถามันเป็นหลัก
ครับ
นะครับ นี่ครับ ค่อยนะครับ ค่อยนะครับค่อยๆ ค่อยนะครับ
ลุงหนุ่ย
ค่อยนะครับ ค่อยนะครับ
อ๋อครับลุงหนุ่ย
ไม่ครับ
ปีนึงมันจะได้กินหัวกี่ครั้งครับลุงหนุ่ย
มันก็ ถ้ามันปีละครั้งได้มันอยู่ที่ฝนฟ้าถ้าฝนฟ้าดีนะครับก็ดินอุดมสมบูรณ์ก็
อ๋อ
ได้บางครั้งถ้ามาอยู่ดินไม่ดีก็หัวมันก็จะบางทีมันแกนนะครับหัวมันแกนมันก็เล็กได้
ครับ ครับ
อ่าแล้วเนี่ยอันนี้มันเดี๋ยว
อันนี้อันนี้หัวไหม
อ่าเนี่ยเนี่ยจะจะน่าเจอแล้วครับ
เออเจอแล้ว
เจอแล้วครับ เนี่ยหัวมีหลายบางทีก็เป็นสองสามโลมีหลายอย่างอ่านี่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 เจอแล้วครับนี่นี่นี่
อันนี้อะไรลุงหนุ่ย
อันนี้ก็ก็หัวมาแล้วครับแต่มันยังยังไม่โตเต็มที่แต่ก็ไปกินได้ครับทำกินได้นะครับอ๋อนี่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 
อ๋อ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับนี่ นี่ก็หัวนี่ก็ประมาณประมาณสัก
อ๋อหัวมันจะเป็นแล้ววะ
สองโลจะถึงบ้างไม่รู้นะครับ
เออ
นะครับ เพราะตรงนี้ตรงนี้มันเป็นดินซุยดินซุยขุดง่ายครับขุดง่ายแล้ว
นี่ได้ได้แล้วหัว เออ
ค่อยๆนะครับ เห็นที่เถาเอามันเป็นมันเป็นมันเป็นเถาแต่ว่าจะมีหัวก็ต้องก็ต้องลองขุดดูครับต้องลองขุดดูนี่ใช่ใช่ครับนี่ก็มันมันเลือดหมูครับใช่ใช่ครับ
ต้องเผา
ต้องค่อยๆเลาะข้างๆครับบางทีคนไม่เป็นขุดไปงี้บางทีจังหวะจอบมันไปโดนมันเข้าไปในเนื้อมันก็มันยังว่าเนี่ยพอจอบเสียมันสกปรกนะค่อยๆคนเด็กไม่เป็นก็ฝ่ายใหญ่เลยมันไม่ได้ครับ
อ๋อมันจะ ค่อยๆนะลุง
ค่อยๆค่อยๆครับค่อยๆเลาะ เลาะครับ
อืม
อ่าครับเจอเจอเจอหัวก็ค่อยๆตลอดค่อยตลอด
ลุงหนุ่ยมันทำอะไรกินได้บ้างเนี่ยลุง
มันมันเลือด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 หมูมันทำได้หลายอย่างครับจะทำเป็นของหวานทำเป็นน้ำกะทิก็ได้นะครับหรือจะต้มจิ้มน้ำตาลทรายก็ได้
อ๋อ ครับ
เอาไปแกงส้มกับใบตำลึงแทนมันนกได้ครับอร่อยรสชาติมันก็จะอย่างว่าถ้าพูดถึงมันนกมันก็จะกรุบหน่อยนะแต่มันมันใช้ได้แทนกันได้แทนกันได้แกงส้มนะครับใส่ใส่ใบตำลึงเหมือนแกงมันนกนะครับแล้วก็ไปทำของหวานก็ทำได้หลายอย่างไปทำน้ำกะทิได้ใส่น้ำแข็งได้หลายหมดหรือจะต้มจิ้มตาลทรายจิ้มตาลปี๊บได้มันทำได้หลายอย่างครับขึ้นชื่อว่ามันนี่นะครับ นี่ครับเจอแล้วครับเดี๋ยวค่อยๆคุยครับ ค่อยคุย
อ๋อหัวจะฝั่งเนี้ยลุงหนุ่ย
หัวมันฝังมันมันถ้ามัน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 ไอพวกนี้จะอยู่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับอยู่ดินปิดแต่เราเขาจะดูเถาเป็นหลักเนี่ย
ครับ
มันจะดูเถาเอ้า ใบใช่นี่ครับ
อ๋อ
มันทำได้หลายอย่าง เจอแล้วครับเจอแล้วครับค่อยๆครับ โอ้ยครับค่อยๆคุยนะค่อยๆคุย
เออมันลดลดลด
มีรากรากมันเยอะรากมันเยอะ
มันลงหัวเลยนะ
รากมันเยอะ
ลุงหนุ่ยมันจะลงหัวนะ
รากมันเยอะก็ค่อยๆเออ
อ๋อ หัวฝั่งนะครับ
อันนี้ก็หัวก็แล้วแต่มันมีถ้าเกิดเอาไว้นานๆก็มันก็ใหญ่บางทีโอ้โหหลายโลนะครับ
ไปนะลุงหนุ่ยนะ นี่นี่
หลายโล เจ้าอีกจะจะเอาอีกไหมครับจะเอาอีกไหมครับ
เริ่มลงหัวแล้วนะ มันกลายเป็น ครับผมลองลองขุดอันนั้น
นะครับ เดี๋ยวจะดูดูเถาดูเถาก่อนดูเถาก่อนนะครับดูเถาก่อนดูเถาก่อนใบบางที
ไม่ใช่นะมันยุบมันไงนะ
อ๋อนี่ใช่ใช่ครับเนี่ยครับรอยรอยใครเข้ามาฟันไม้กระถินไปทำฟืนนี่นี่นี่ใช่ใช่นี่ก็ใช่ครับ
ครับผม
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ครับ ต้องไปตามเถามันนะครับ ค่อยเลาะไปทาง เพราะมันตระกูลนี้นะมันเลือดหมูนี่มันจะคล้ายๆกับมันนี่นั่นแหละมันไอ้พวกมันมือเสือก็มันก็รสชาติมันก็กรุบๆนะมันจะคล้ายมันมันจะกินเหมือนมันเผือกมันเผือก ไปแกงส้มใส่ใบตำลึงแทนมันนกได้
ลุงหนุ่ยมันจะกินมันเผือกเลยไง
มันก็ละไม้คล้ายคลึงกันแหละครับ
ครับ
ละไม้คล้ายคลึงครับ ละไม้คล้ายคลึงกันขึ้นชื่อว่าตระกูลมันใช่ไหม ไปแกงได้บางคนก็เนี่ยไปแกงแทนมันอ๋อนั่นนี่ก็
อืม
อ๋อนี่ นี่ก็ใช่จะเสียบ้างครับลองลองดูดิ
อืม ลงหัวเป็นเกาะ ลงหัวดีเลย
โหลุงหนุ่ยขุดปานีตมากเลยครับ
ไม่ใช่ถ้าถ้าเอาเสียมอย่างคนคุณไม่รู้ จ้ำตะพืชมันก็ผมบอกแล้วเสียมเข้าไปในเนื้อมันก็อย่างว่าแล้วเสียมเป็นสนิมมันก็มันมันดูไม่สวยงามนะครับ
อืม
เราก็ต้องค่อยเลาะค่อยเลาะ ค่อยเลาะค่อยเลาะ
โอ้นี่ก็หัวใหญ่ใช่ไหมครับลุงหนุ่ย
เออมันมันมีมันมีหลายอย่างมันอ่ะอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่นะนี่ก็ใช่มันต้องดูด้วยถ้าเกิดมันเจริญเติบโตถ้าดินดีๆนะโอ้โหหัวละโอ้โหห้าโลหกโลเป็นสิบโลก็มีนะครับ
ครับ อ๋อมันจะใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ที่อยู่ที่ดินการเจริญเติบโตหน้าฝนน่ะดีหน้าฝนน่ะดินดีๆอย่างเงี้ยดินขุยๆเงี้ยดี
ต้องค่อยๆเลาะนะ อ๋อ
ค่อยครับ
เออ
โอ้โหหัวนี้ใหญ่มากลุงหนุ่ย
ใหญ่เลย
นี่ครับนี่ครับ แล้วต้องต้องคอยดูบางทีบางทีเราไม่ได้ฝังนะมันขึ้นมันขึ้นเองแต่แต่จะดูเถาดูใบเป็นหลักอ่าอย่างไม่ใช่เพราะมันจะคล้ายๆกันต้องดูใบ
โอ้โห โอ้โหได้ขนาดนี้แล้วพอไหมวันนี้พอนะวันนี้พอแกงเลยใช่ไหม
ครับ
อือหือ ครับ
พอทำกินเลยอะ
แถม
ลองดูเนี่ยนุ่ยมันจะเป็นสีอะไรนุ่ย
ก็ก็แดงแดงแดงม่วงๆอ่ะเพราะ
อ๋อมันจะเป็นแบบเลือด
อ่านะครับครับมันจะเบื่อเพราะบางคนไม่เป็นนี่เนี่ยบางคนเขาไปทำน้ำกะทิขายบางคนนึกว่าเผือกเลยครับไม่ใช่ครับคือมันเลือดหมูนะครับ
เลือด อ๋อ
มันเลือดหมูมันจะคล้ายๆกันเนี่ยบางคนปอกเปลือกไปต้มเป็นน้ำกะทิก็
เออ
ดูมันเผือกนะไม่ใช่
อืมอย่างนี้นี่เอง
อ๋อครับผม นี่ครับคือมันมันมันเลือดหมู
อ๋อ อืม เรียบรอยมันจะ ออกออกหัวไปเรื่อยๆนะครับ
มันจะมันจะไปเนี่ยจะไปเนี่ยจะไปใหญ่ถ้าดินดีๆนะหน้าฝนโอ้โหจะใหญ่หลายโลนะครับหลายโลหลายโล
ผมวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงหนุ่ยครับ
อ่าเป็นบอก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 เป็นอย่างครับบอกเป็นอย่างครับ
ที่พามา พอมาขุดมันเลือดหมู
อ่า
อ่าก็มีความรู้จากการวิธีการขุดแล้วก็ดูเถาดูใบ นะครับเผื่อเอาไปใช้ ให้เป็นประโยชน์แก่ ท่านผู้ชมได้นะครับ
เป็นวิทยาทานได้วิทยาทานเป็นวิทยาทานได้เออ
ก็ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ